บรรยากาศท้องนา บรรยากาศริมภูเขา กับการได้มาทานอาหารพื้นบ้านอร่อยอร่อยกลางทุ่ง ซึ่งเป็นร้านลับๆ เชื่อว่าแม้แต่คนในพื้นที่ก็อาจจะไม่รู้จัก ต่อด้วยการพักผ่อน feel แคมป์ที่ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย แถมอยู่ท่ามกลางริมน้ำตกตบท้ายด้วยหมูกระทะฟินๆ กับวันหยุดนี้ ไปแคมป์ใกล้บ้านกันครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเวียงสะกับ สวนสราญชน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่
บ้านสวนสราญชล
เนื่องจากเป็นวันหยุดยาว เราเลยอยากพักผ่อนไม่ไกลมาก แต่ก็ยังคงอยากได้บรรยากาศแบบไปแคมปิ้ง ก็เลยเลือกมาที่สวนสราญชนบ้านนาสาร เพราะเดินทางสะดวกสบายและที่สำคัญยังคงอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ เอ๊ะ มีน้ำตกด้วยนะ
บ้านสวนสราญชนอำเภอบ้านนาสารนะครับผมเรามาเที่ยวนาสารกันบ้างนะครับทุกคนหลังจากที่เราไป เกือบทุกที่แต่ไม่ใช่เป็นโซนแถวบ้านเรา ก็เป็นช่วงวันหยุดนะครับ อยากลองหาที่เที่ยวใกล้บ้านกันบ้างก็ได้ที่นี่ครับผมที่ นาสารบ้านเราเองนะครับทุกคน ไปดูกันครับ
บรรยากาศแคมปิ้งมากๆ อยู่ท่ามกลางสวนไผ่ สงบและร่มรื่น ด้านหน้าแคมป์ก็จะเป็นริมน้ำที่ไหลผ่าน กระชุ่มกระชวยเหลือเกินครับ ซึ่งน้ำตกที่ไหลผ่านนั่นก็คือ น้ำตกดาดฟ้านั่นเอง
ที่นี่ก็จะเป็น feel แบบว่าแคมปิ้งนะครับทุกคนนอนในเต็นท์นะครับแต่ว่าจะไม่มีลานให้เรามากางถ้าจะมาก็คือต้องมาจอง
เช่ากับที่พัก
ต้องมาเช่าที่พักเองนะครับก็จะมีทั้งพัดลมแล้วก็แอร์
เป็นบ้านเป็นเต็นท์
เป็นบ้านแล้วก็เป็นเต็นท์นะครับแต่ของเราวันนี้ก็เป็นเต็นท์นะครับทุกคนเป็นเต็นท์หลังสุดท้ายเลย มีสถานที่เล่นน้ำมีสถานที่พายเรือด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับทุกคน ฝนตกลงแล้วนะครับทุกคนฝนตกแดดออกนะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าแคมป์ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เรามาก็เป็นเวลา 4 โมงนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็สั่งหมูกระทะเอาไว้ ตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ก็เริ่มที่จะหิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันด้านนอกก่อนชื่อว่าร้านอะไรนะครับ
สวนตาหมัน
สวนตาหมันซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่
10 กิโล
10 กิโลเมตรนะครับทุกคนเดี๋ยวไปสวนตาหมันกันก่อนละกันนะครับเพื่อนๆก็ตามรอยเราไปได้นะครับถ้ามาถึงเร็วก็ไปทานสวนตาหมันได้แต่ไปดูกันครับว่าจะอร่อยหรือเปล่า ไปครับ
ครัวตาหมันก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในอำเภอบ้านนาสาร ซึ่งห่างจากถนนใหญ่ไม่มากนัก แต่คุ้มค่าต่อการเดินทางแน่นอนครับ เพราะทั้งบรรยากาศและรสชาติอาหาร สุดยอด
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนอาหาร
สวนตาหมัน
สวนตาหมันนะครับผมก็บรรยากาศฝนกำลังจะตกนะครับเพื่อนๆลมพัดเย็นมากนะครับ เป็นสถานที่ที่แบบว่าเราไม่ค่อยจะรู้นะครับผมว่าที่นาสารมีด้วย เพราะว่าเข้ามาในซอยก็จะลึกก็ไม่ลึกนะ ลึกไหม
ลึก
<laughs> ลึกอยู่นะครับ
เป็นทางเล็ก
ใช่แต่พอเข้ามาก็โอเคเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก แล้วก็ตกแต่งจัดร้านสวยมากครับ แต่ก็ต้องเอ็นดูตานะครับ ผมว่าตาเนี่ยทำอยู่คนเดียวเลยครับเพื่อนๆเพราะตาไม่มีลูกคือตา
ตาหมัน
นี่ไปดูดีกว่าเรากินอะไรกันบ้าง อาหารของเราก็มาแล้วนะครับผม อันนี้เป็น ยำผักบุ้งกรอบ ยำผักบุ้งกรอบ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึก
ผัดหวาน
หมึกผัดหวาน อันนี้ก็เป็นแกงส้มนะครับ ทุกคนนี่ แกงส้มปลาเลยครับ
ปลากระพง
ปลากระพงนะครับ อันนี้ก็เป็น ยำผักบุ้งกรอบแต่ไม่เคยกินนะครับ ทุกคนไม่เคยเห็นด้วย ก็เลยลองสั่งมาดู ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็กลับมาที่สวนแล้วนะครับผมตรงที่เราอยู่ก็คือ บ้านร่มไผ่ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นโซนเป็นโซนนะครับ เราอยู่เหนือสุดเลยครับทุกคน และด้านบนก็เป็นแบบว่าที่เล่นน้ำเป็นโขดหินชมวิวได้ด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ เอารถเก็บก่อนนะครับ ลุงเขาบอกว่าเงาะทุกอย่างเราสามารถกินได้ ผลไม้ทุกอย่างที่มี นี่ฮะไม่สุกทีด้วย ไปลงกันดีกว่า นี้เรากำลังเดินไปดู ที่เล่นน้ำนะครับ แล้วก็เป็นจุดชมวิวด้วยตามที่ลุงเขาบอก นะครับ เดินมาเล่นน้ำตกครับเพื่อนๆ โอ้ย ลื่นโชว์หน่อยครับ คนดูชอบ
บัวบอก
เราก็จะกลับที่พักกันสองคน โอ๊ตแล้วก็เอวา อย่าพูดคำว่าไปเด็ดขาด เนื่องจากเมื่อคุณดูพี่แจ็คเยอะเกินไปนะครับ ไปกินหมูกระทะกันดีกว่าครับ ครอสต้องเข้าแล้วมั้งครับ ครอส
ครอก นี่ก็เป็น way to my room
กลับห้องไปกินหมูกระทะกันดีกว่าครับ
เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้
เพิ่งกินข้าวแต่ก็ยังกินได้นะ
ยิ้มจะตายอยู่แล้ว
ที่เราได้มานะครับ หมูก็มีอยู่สองกระเดี๋ยวเราก็จะ
นี่คือต้องเปิดไฟตรงไหนอะ
จัดหมูกระทะกันก่อนนะทุกคน ชิวๆกันครับ
มันเปิดอยู่แล้ว
สุกหรือเปล่าไม่ กินไปก่อนเอาบรรยากาศนะฮะ ร้อนจัง ก็เป็นบรรยากาศแคมป์ยามค่ำคืนนะครับที่การมาแคมป์ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือนั่งกินหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในวันพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะมีหมอกหรือเปล่านะครับแล้วก็คืนนี้เนี่ยจะร้อนหรือเปล่าเพราะมีแค่พัดลมตัวเดียวครับทุกคน
ตัวนี้
เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้ ปรากฏว่าเช้านี้ไม่มีหมอกเลยครับมีเพียงแสงบางๆที่สาดกระทบมายังร่มเงาของที่พัก เพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าเข้าสู่วันใหม่ เฮ้ วันหยุดหมดไปเร็วเหลือเกิน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ